มารีวิวรถบาร์บี้นะคะ รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นของไม่แท้ เป็นของบิวตี้นะคะ ราคาสามร้อยหกสิบบาท เราจะมาแกะกันเลยค่ะ ดูก่อนนะคะว่ามันต้องแกะตรงไหน อืม ก็ถ้าจะงงเหมือนกันนะคะเนี่ย แกะตรงไหนเนี่ย โอเคค่ะ เรารู้แล้วนะคะ แกะตรงไหน นี่นะ ตัดกันเลย แป๊บนึงนะคะ เราขอ แป๊บนึง กลับมาแล้วนะคะ เราแกะ ที่มันครอบไว้มาแล้ว เป็นแกะกล่องมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปร่างของมัน เจ๋งอ่ะ ชอบนะคะ นี่ แล้วก็จะมาแกะกันเลยค่ะ ชอบนะคะ มันราคาถูกด้วยแหละ สักครู่นะ สักครู่ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ มันอาจจะมีเสียงนิดนึง เป็นรถสปอร์ตนะคะ มี belt ด้วยแต่ belt มันถอดออกไม่ได้ค่ะ ก็จะมีตัวบาร์บี้ นิดนึงเอาตัวบาร์บี้ออกมาก่อน นี่นะคะ ตัวบาร์บี้มันก็ไม่สวย มันขายาวๆนะคะ นะคะ ดูดิ มันหัวยุ่งอะนะ มันก็มีรองเท้าด้วยนะ ช่างมันเถอะค่ะ แต่มันก็สวยอะค่ะ ไปดูที่รถกันค่ะ รถก็จะเป็นแบบนี้นะ ลายมันก็จะเป็นลายรูปหัวใจนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่มีติดลายให้ค่ะ มันติดลายแค่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันติดลายให้เฉยๆ ก็จะมีเบลนะคะ ก็จะมีพวงมาลัยค่ะ หมุนได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกปุ่มอะไรต่างๆ ก็เป็นกระจกหน้าค่ะ นี่เป็นล้ออะไรต่างๆ สวยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย กับรถบาร์บี้ บ๊ายบาย